เอาแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะซึ่ง map นี้เนี่ยเราจะต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าชนะหรอที่อะไรก็ไม่รู้นะคะที่ที่ดักปลานะคะเออเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละอันนี้พี่ได้อะไรอ่ะปลาดาวนะคะน้องหน้าตาค่อนข้างที่จะน่ารักเลยกันทีเดียวเชียวนะคะอ๋อตรงนี้เขาจะมี ลอกหรอเขาเรียกว่าลอกใช่ไหมคุณผู้ชมแถวบ้านพี่เขาน่าจะเรียกว่าลอกนะคะอันนี้ก็จะมีลอกขายด้วยนะคะชนะหรือว่ากับดักอะไรก็ไม่รู้นะคะโหโหนี่มีปูอลาสก้าด้วยอ่ะโอ้ my god ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย โหไปไหนแล้วว่าเขาเก็บไปแล้วนะคะโอ้ตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมโอเคอันนี้พี่ได้ปลาดาวมานะคะเขาบอกว่ามันสามารถขายได้หรออันเนี้ยการกลายพันธุ์หรอ คืออะไรคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่คือร้านค้า อันแล้วก็ขายหรอขายได้ไปแล้วสี่เหรียญนะคะโอ้โห สี่เหรียญแล้วป่าวะเออนะคะสี่เหรียญนะคะเอาขายหรือยังเนี่ยทำไมปลายังอยู่กับฉันอยู่เลยเอาขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้พี่มีเงินอยู่ห้าร้อยบาทนะคะเดี๋ยวไปซื้อเออกับดักอันไหนดีพี่ขอเรียกกับดักแล้วกันคุณผู้ชม <laughs> เออเรียกไม่ถูกหูวันนี้สองหมื่นห้าคุณผู้ชม อันใหญ่มากเลยนะคะเราซื้อได้แค่อันละสิบเหรียญหรือเปล่าวะอันละสิบบาทแล้วกันนะคะโอเคคุณผู้ชมเอาไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคไปเราไปดักปลากันดีกว่าคุณผู้ชมโห ที่ดักปลาเขาเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเราดักตรงไหนได้บ้างเนี่ยมันมีเจ้าของกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะโอ้โหดักทำไมมันเป็นสีแดงคุณผู้ชม ตรงนี้ได้ปะเนี่ยดักไปแล้วเออตรงนี้ได้นะคะไปวางไปแล้วก็รอน้องมาติดนะคะอ๋อมีเวลาด้วยนี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่กำลังจับอยู่นะคะรอแป๊บหนึ่งพี่ขอแบบเฮ้ยปลาดาวมาติดหรอปลาดาวหรอ ขอแบบตัวแบบจึ้งๆหน่อยได้ไหมคะมันอาจจะไม่จึ้งหรอกเพราะว่าเอ้ยปูกระโดดเดี๋ยวนะ น้องกระโดดแบบนี้เลยหรอโอ้ได้สองตัวคุณผู้ชมพี่ได้กุ้งกับปลาดาวนะคะเฮ้ยเลิศอ่ะโอ้ดูดิน้องกระโดดแบบนี้เลยคุณผู้ชมกระโดดเข้าแบบนี้เลยอ่ะโหนี่มันตัวใหญ่มากเลยเนี่ยปูอลาสก้าหรอนี่ชนะใครวะเฮ้ยชนะใครเนี่ยเก็บแล้วนะอ้าว ไม่มีใครมาเฝ้าด้วยคุณผู้ชมเก็บละเอาแล้วที่อ๋อ มันไม่มีการเสียคุณผู้ชมเราสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะคะโอ้โห เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมเอาแล้วอย่างนี้เราก็สามารถเก็บของใครก็ได้หรอหรือยังไง อ่ะเดี๋ยวลองไปเก็บของคนอื่นดีคุณผู้ชมอันนี้เก็บได้ปะมันก็เก็บไม่ได้เนี่ยเก็บไม่ได้นะคะฮะนี่ไงน้องติดแล้วได้ปูนะคะได้ปูค่ะเก็บก่อนเออเก็บค่ะเก็บให้หมดนะคะ อันนี้มันมีอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง น้ำชายฝั่งนะคะก็มีโอกาสเจอปลานะคะปลามีทั้งปลาโอ้ยมีทั้งปลานี่ด้วยหรอเขาเรียกว่าอะไรปลาที่มันมีไฟอะน้ำลึกนะคะเราต้องไปแถวแถวน้ำลึกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะเอาพวกนี้มาขายก่อนคุณผู้ชมขายทั้งหมดฟึบขายยังวะเนี่ย อันนี้ขายยังเนี่ย อ๋อขายแล้วนะคะ เหมือนเกมจะบั๊ก โหนี่ปลาอะไรวะเนี่ยมันเหมือนมีปีกด้วยคุณผู้ชม ปลาอะไรเวะเฮ้ยดูดิแปลกประหลาดมากเลยอะโอเค ตรงนี้นะคะ ก็เก็บไปก่อนนะจ๊ะเราอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะลอกหรอกับดักเรียกกับดักแล้วกันคุณผู้ชมอาจจะไม่มีกับดักที่มันหรูหราหมากระเป๋ามากนะคะก็ขายไปก่อน อ๋อเงินดูตรงนี้นะคะตอนนี้พี่มีเงินอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ โอ้โหดูดิ กว่าเราจะซื้ออันใหม่ๆได้นะคะอันนี้ สี่พันห้าร้อย โอ้โหอันนี้เท่าไหร่เนี่ย แสนปะเนี่ยแสนห้านะคะอ๋ออันนี้ธรรมดาหรออันธรรมดาหรอโอ้โหอันธรรมดาเราซื้อไม่ได้เลยคุณผู้ชมพี่ว่าพี่ต้องซื้อมาเยอะๆนะคะดักเยอะๆค่ะนี่ดักเยอะๆไปเลยนะคะโอเคเอามาดักเพิ่ม เราจะได้เยอะๆนะคะโอเควางไปเจออ่ะประมาณนี้นะคะใกล้ๆกันปูอลาสก้าอ๋อมีมีอยู่ยังเหลืออยู่นะคะเก็บปูก่อนโอ้ล่ำล่ำรวยๆค่ะน้องปูกระโดดแล้วค่ะน้องปลาดาวกระโดดแล้วค่ะล่ำล่ำรวยๆเงินโหเดี๋ยวก่อนนะ ปลาเลยวะเนี่ยปลาชะโดปะเนี่ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะโอ้มันกำลังว่ายน้ำมาทางนี้คุณผู้ชมอันนี้เราไม่สามารถเก็บได้นะครับอ๋อนี่ไงอันนี้คือสระน้ำของพี่นะคะจะไม่มีใครสามารถเก็บได้นะคะอ๋อมันเป็นส่วนตัวเลยค่ะคุณผู้ชมพี่ก็คิดว่าใครจะมาเก็บก็ได้นะคะไม่ใช่ค่ะอันนี้คือคลองของพี่เองนะคะเออนี่แหละไม่มีใครสามารถมาเก็บของฉันได้หรอกนะคะ ก็ตาม step นะคะเริ่มต้นนะคะก็ มีของธรรมดาไปก่อนคุณผู้ชมเราเอาของมาขายก่อนนะฮะเอาของมาขายเราจะได้รู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะคะ จังหวะนี้เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ มันคือโหลอะไรก็ไม่รู้ดูคุณผู้ชมดูความเรียบร้อยอ่ะลองกดดูซิอ๋อเราสามารถเอาปลามาไว้ในนี้ได้หรอในโหลแก้วนะคะเดี๋ยวเราไปส่องชาวบ้านเขาก่อน <laughs> ไปส่องชาวบ้านเขาก่อนนะคุณผู้ชมมีใครเอาปลาใส่ในโหลแก้วบ้างปะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีเลยนะคะ อ่ะมันส่องตัวนี้ก่อนโอ้ดูดิปูปลาเขาตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย เราจะต้องไปซื้อชนะ กับดักสิเออกับดักนะคะเอาพี่ขอเลือกกับดักเราต้องซื้อกับดักที่มันดีๆหน่อยนะคะเราก็จะได้สิ่งของปลาปูที่มันดีมากกว่านี้คุณผู้ชมนะคะตาม step เลยน้องปูกระโดดไปแล้วมาขายค่ะขายค่ะโหของอย่างน้อยอยู่เลยคุณผู้ชม ขายเจิบอาหารร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองซื้อไอ้นี่ดีกว่าคุณผู้ชมที่ดักปลาห้าร้อยนะคะอันละห้าร้อยเดี๋ยวเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้เต็มละอันนี้เต็มละมาเก็บให้หมด อ๋ออันนี้เขาจะมีบอกด้วยนะคะว่าพี่เคยได้ปลาอะไรบ้างนะคะนี่เลยโอ้ดูดิโอ้ my god มีหมึกคาเคนด้วยตัวใหญ่มากเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ my god เลยนะคะโอเคโอ้เดี๋ยวนะ ปูเบลเลอร์เลยใครเอามาให้ปะเนี่ย เฮ้ยมีใครเอาปูมาให้ปะเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่ามันติดเอง มันน่าจะติดเองแหละคุณผู้ชมนะคะไม่น่าจะมีใครมาให้หรอกก็โชคดีเลยล่ะนะคะเก็บไปค่ะเดี๋ยวเราไปขายกันคุณผู้ชมน่าจะมีเงินซื้อชนะเอ้ยกับดักนะคะอันนี้ได้ปูฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมเอาขายยังขายไม่หมดหรอเอาขายให้หมดค่ะขายให้หมดค่ะปึ๊บปึ๊บขายหมดค่ะเรียบร้อยดูนี่มีเงินเท่าไหร่วะมีสองร้อยสิบหกบาท <laughs> โอ้โหนึกว่าจะรวย มันรวยช้าแต่ว่าเป็นชาวประมงเนี่ยอะไรวะมันรวยช้าจังเลยอะ จะให้เติมอย่างเดียวเลยหรอไม่มีตังค์เติมอะไรเนี่ยโอ้ยพี่ว่าเดี๋ยวซื้อชนะอันละสิบบาทก็พอนะคะกับดักสิเออชนะอยู่นั่นแหละนะคะรำคาญละ <laughs> น้องบอกพูดผิดอะไรนักหนาเนี่ยนะคะ ซื้อกับดักเยอะๆก่อนนะคะเออเดี๋ยวเราจะเพิ่งไปมุ่งเน้นเลยเพราะว่าเงินค่อนข้างหายากกันเนี่ยคุณผู้ชม ซื้อที่ดักเยอะๆก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ไอ้น้องมานี่ก่อนค่ะ หยุดก่อนพี่จะซื้อพี่จะซื้อน้องไปใช้งานนะคะ อันนี้สิบบาทเฮ้ยอย่าเพิ่งเออเรียบร้อยค่ะ นี่พวกนี้เขาเดินไปทำไมคะคุณผู้ชมเขาเดินมาซื้อปูปลาหรอใช่ไหมเขาเดินมาซื้อปูปลากินนะคะเอออ่ะแล้วก็มาดักกันก่อนเลยคุณผู้ชมอ่าอันนี้ก่อนนะอันนี้อ๋ออันนี้ไม่ได้ขายหรอเดี๋ยวก่อนนะขายก่อนแล้วกันคุณผู้ชมขายก่อนแล้วกันอามาอ๋อนี่ไงบางมันได้แค่ ตัวละเหรียญสองเหรียญมันจะรวยไหมล่ะ <laughs> มันจะรวยไหมล่ะคุณผู้ชมมันได้ตัวละเหรียญสองเหรียญเองเนี่ย เอออ้าวแล้วชนะที่ฉันซื้อมาไปไหนหมดแล้วล่ะ อ้าว เดี๋ยวนะ อ้าวแล้ว แล้วกับดักที่พี่ซื้อมามันหายไปไหนหมดล่ะเอางงแป๊บ เอาอันเนี้ยสินค้าชิ้นนี้ถูกวางลงในคลังสินค้าแล้ว อ้าวคืออะไรวะงงว่ะเอามารับของกันก่อนคุณผู้ชม วันที่เจ็ดเราได้ปลาฉลามเลยนะคะ อะไรอยู่ในกระเป๋าหรออ๋อกับดักมันอยู่ในกระเป๋าอ๋อเราก็ว่ามันหายไปไหนวะเอออ่ะพี่ก็จะวางแบบไม่ได้แบบ เป็นพิธีอะไรมากนะคะก็วางสุ่มสี่สุ่มห้าเละๆเฟะๆนะคะเออนี่แหละกุ้งล็อบสเตอร์ว่ะแต่ว่ากุ้งล็อบสเตอร์น่าจะไม่ติดนะคะอันนี้ปูตัวใหญ่ค่ะน่าจะได้ประมาณสิบสองเหรียญเลยนะคะแต่ปูพวกนี้บางตัวเล็กๆปลาเล็กๆมันได้ตัวละเหรียญเองอ่ะมันได้น้อยอ่ะเอออ๋อปลาดาวยักษ์ติดปะเนี่ยเออเรียบร้อยค่ะน้องมาทำอะไรลูก มันหวังว่าจะไม่มีการขโมยใช่ไหมปูปลาพวกนี้ราคาถูกค่ะเออ อะไรนะสวัสดีสวัสดีค่ะดิฉันไม่สามารถพิมพ์ตอบได้นะคะเออเดี๋ยววิดีโอมัน delay เนาะ <laughs> ไม่ได้ยิงนะครับพี่อยากจะตอบแหละแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว วิดีโอพี่มัน delay นะคะเสียงมัน delay นะคะเพราะว่าเวลาพี่พิมพ์เนี่ย เฮ้ยมันมีการให้ด้วยเหรอ อ๋อมีการให้ได้เหรอวะเออน่าจะใช่แหละนะคะหนูพี่ไม่สามารถพิมพ์ได้พี่ขอโทษจริงๆ จังหวะนี้ก็ฟาร์มกันยาวๆเลยคุณผู้ชมนะคะ ไปลองไปขายดูซิว่ามันจะได้ถึงสามร้อยป่ะโอ้นี่ไง นะคะมีแต่ตัวได้ละหนึ่งเหรียญสองเหรียญเท่านั้นนะคะไอปลาตรงนี้มันได้สิบหกเอ้ยสิบสองเหรียญเลยนะคะ ได้สิบสองเหรียญกันเลยทีเดียวเชียวอ๋อนี่ไงปูตัวใหญ่นะคะอยากรู้ว่าปูตัวใหญ่ตัวนี้มันได้เท่าไหร่วะประมาณกี่เหรียญเอ่ยอ่ะขายอู้สองเหรียญเองอ่ะ ได้สองเหรียญเองคุณผู้ชมจะรวยไหมล่ะ เมื่อไหร่จะรวยก่อนเนาะเดี๋ยวนะมันมีร้านค้าขายอาหารสัตว์แสดงว่าเราเลี้ยงปลาได้หรอ ใช่ไหมเราสามารถเลี้ยงปลาได้หรอวะน่าจะใช่แหละเนาะคะ อ๋อปลาตัวใหญ่ปลาดาวตัวใหญ่ค่ะไม่รู้ว่าน้องคนนั้นมันเอามาให้พี่หรือเปล่านะคะไปเก็บไปค่ะเก็บไปค่ะเก็บไปค่ะนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมีมูลค่ามีราคานะคะอย่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะเออสู้ต่อไปค่ะตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณสองร้อยกว่าละนะคะที่ปูตัวนี้ปูอารัสก้าคุณผู้ชมได้หกสิบได้หกสิบห้าเหรียญเลยทีเดียวเชียวนะคะโอ้เยอะอยู่นะคะถ้ามันทำให้ฉันมีเงินเลยล่ะนะคะมีเงินอยู่สี่ร้อยห้าสิบสี่แล้วนะคะคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อที่ดักอะละห้าร้อยได้แล้วกว่ามีปลานิโม่ด้วยหรอเมื่อกี้พี่เห็นปลานิโม่วิอยากรู้ว่าปลานิโม่มันได้เท่าไหร่วะเดี๋ยวรอดูก่อนคุณผู้ชมรอให้มันเต็มก่อนนะคะ อ๋อนี่ไงปูตัวใหญ่ค่ะเออนี่ติดกับดักหน่อยลูกแต่แต่แต่ปูตัวเฮ้ยตัวก่อนนะปูสีทองปะเนี่ยเมื่อกี้ปูสีทองปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะไปหนึ่งอุ้ยไม่ไม่ไม่เห็นแล้วว่าไปแล้วน้องไปแล้วคุณผู้ชม เออเมื่อกี้ปูเหมือนปูสีทองเลยว่ะ เอาไปขายดูคุณผู้ชมไปขายดูมีปลานิโม่ปะเนี่ยปลานิโม่สิบเหรียญนะคะคุณผู้ชม ปลานิโม่สิบเหรียญนะคะเออตอนนี้พี่มีเงินอยู่ห้าร้อยสิบเก้าบาทนะคะก็จัดเลยครับนี่ที่ดักนี่ห้าร้อยซื้อไปเลยค่ะนี่ค่อยๆอัพเวลไปนะคะนี่เลยค่ะเอามาตรงกลางเลยได้ปะนี่เลยตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ปลาจึ้งๆปูจึ้งๆไหมคะเออน่าจะได้จึ้งกว่านี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะปูเปลี่ยนสีได้ เฮ้ยมีกบด้วยหรอใช่ไหมเมื่อกี้มันมีกบคุณผู้ชมพี่ได้ปูเปลี่ยนสีนี่ไงปูปลาลัดก้าปูลัดก้าตัวใหญ่ค่ะเอออันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเปลี่ยนสีได้หรอทำไมน้องเปลี่ยนสีได้คุณผู้ชม เฮ้ยพี่ได้หมึกอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมมันขึ้นนะคะได้หมึกหลากสีด้วยว่าเอ้ยเลิศ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะคะโอเคเก็บพวกนี้ก่อนนะจ๊ะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวดูลองขายดูซิ ปูอ๋อไอ้หมึกหลากสีได้ร้อยเจ็ดเหรียญนะคะเออก็ถือว่าเยอะเลยนะคะเนี่ยเออได้อยู่เยอะอยู่คุณผู้ชมขายไปค่ะเราสามารถหาเงินได้ไวขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อชนะปูตัวใหญ่มากเลยว่ะตั้งแต่ซื้อชันไอที่ดักปลาอะละห้าร้อยมานี่มองดวงขึ้นนะคะสงสัยจะถูกโฉลกกันนะฮะสงสัยจะถูกถูกโฉลกกันน้องนะคะโอ้ยนี่ไงเต็มละนะคะเออปูล็อบเบอร์ปูล็อบบี้ปูรัดก้าคุณผู้ชมไหนดูดิอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บขายเจิบไหนปูตัวใหญ่อยู่ไหนเอ่ย ดูไหนวะอ่ะพูดหนึ่งร้อยสิบเหรียญคุณผู้ชมเฮ้ยมันเลิศเลยล่ะนะคะชนะอันนี้นะคะโอ้ยตอนนี้มีสี่ร้อยสิบเก้าบาทแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จะสามารถซื้อที่ดักปลาอีกอันหนึ่งได้แล้วนะคะอันละห้าร้อยอ่ะ อ่ะพี่ได้เลยว่าม้าน้ำทะเลนะคะสีเขียวเลยล่ะสีเหมือนงูเขียวเลยคุณผู้ชม <laughs> นะคะได้ได้ม้าน้ำทะเลมานะคะ อ่าอะไรเนี่ยหุยแมงกะพรุนสีทองหรอโอ้ my god แมงกะพรุนไฟ หุยได้แต่ของแปลกๆเลยรอบนี้นะคะคุณผู้ชมได้แต่ของแปลกๆเลยอย่างที่พี่บอก พี่ได้ที่ดักซื้อที่ดักห้าร้อยมานี่คือแบบมองถูกโฉลกมากนะคะโอ้แมงกะพรุนขายได้สี่สิบห้าเหรียญนะคะม้าน้ำขายได้สิบแปดเหรียญนะฮะโอเคก็ได้อยู่ได้อยู่นะคะตอนนี้มีหกร้อยบาทแล้วคุณผู้ชมซื้อชนะสิคะปึ๊บเรียบร้อยค่ะนี่ชนะอนละห้าร้อยนะคะเลิศเลิศเลยค่ะเอามาตั้งใกล้ๆกันแล้วกันนะจ๊ะ เอาไหนดีตึ๊บตรงนี้แล้วกันเออเจิบวางค่ะอ่ะเรียบร้อยค่ะสวยพี่สวยนะคะอันนี้อะไรมีสีทองด้วย ตัวอะไรวะกุ้งสีทองนะคะโอเคเก็บให้หมด อ๋อเขามีระบบการอัปเกรดร้านค้าด้วยนะคะ เอาเราได้อะไรปานิโมอีกแล้วนะคะปานิโมค่ะ อันนี้ปานิโมเฮ้ยเดี๋ยวปูตัวยักษ์ลงชนะหน่อยค่ะ เออเรียบร้อย ลงหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะน้องลงแล้วแต่ไม่รู้ลงอันไหนนะคะ ยังไม่ขึ้น เฮ้ยปูรัดก้าปูรัดก้าลงหน่อยลูกลงหน่อยลูกรัดก้าจ๋ารัดก้าไปไหนลูกรัดก้าเดินหนีนะคะ <laughs> รัดก้าเดินหนีพี่ทำไมจ๊ะรัดก้า อันนี้ปลาอะไรวะอยากได้มากเลยอ่ะน้องไม่ติดชนะเราอ่ะนะคะไอ้แมงกะพรุนได้แล้วว่ะได้แมงกะพรุนอีกแล้ว โอ้นี่ไง ปูยักษ์นะคะ ปูยักษ์ โหนี่ได้โอ้ยได้ก่อนนะ พ่อแม่ลูกปลาดิโมปะเนี่ยฉันทำใจไม่ได้เลยที่จะเก็บ ฉันขอโทษนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันได้เลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะ ต้องเอาไปขาย แต่ว่าปลานิโมเขาไม่ได้กินหรอกมั้ง เหรออาจจะไม่ได้กินนะคะ <laughs> อาจจะเอาไปเลี้ยงดู อาจจะไม่ได้กินแหละนะคะ ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน ใครจะไปกินปลานิโมวะเออเฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้ของจึ้งเลยอ่ะคุณผู้ชมอุ้ยไม่ได้โอนมันก็ไม่เยอะอ่ะ ไม่ได้ของจึ้งเลยอ่ะแต่ว่าเราต้องคงต้องเก็บซื้อที่กับดักแบบจึ้งๆใหม่นะคะอันนี้อะไรสองหมื่นห้าหรอ โหสองหมื่นห้าเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะ ราคาค่อนข้างแพงเลยล่ะ อันนี้สี่พันห้านะคะ เราคงจะต้องซื้อที่ดักเอออันละห้าร้อยไปก่อนนะคะ ค่อยๆสะสมไปนะคะ โอเค ตอนนี้มีเงินอยู่ห้าร้อยแล้วค่ะ มาไปซื้อที่เนาะที่ดักเลยแล้วกันคุณผู้ชมนะคะ ดักไว้เยอะๆนะจ๊ะ แถวนี้ปลา มันชอบมีปลาอะไรก็ไม่รู้ว่าว่ายมานะคะ เอาตรงนี้ละ เอาตรงนี้ละกันปุ๊บวางไปเลยค่ะ เรียบร้อยจ้า โหรอบนี้ไม่ได้จึ้งเลยอ่ะคุณผู้ชม ไม่ได้จึ้งเลยจริงๆ เสียใจว่ะ เอาแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ พี่มีเงินอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อกรงอันใหม่แล้วกันนะจ๊ะ เพื่อความปังปุริเยมากกว่าเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะไปซื้อเนี่ยพี่ขอเก็บตรงนี้ก่อนละกันนะจ๊ะ ธุรกิจของเราก็เริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มทีละนิดสองนิดแล้วนะคะ วัดแต่กรง สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเราต้องเดินตามหาก่อนคุณผู้ชม ยืนรอกันสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พี่ว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องได้ เออนี่ไงเจอแล้วค่ะ มาเลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรย่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาเราไปซื้อเวรกรรม <laughs> เผื่อไปซื้อไอ้นี่กงห้าร้อยคุณผู้ชม เอาปลาไปขายก่อนคุณผู้ชมอะไรอยู่วะ เฮ้ยอุตส่าห์รอต้องนานนะคะ ใช่บอกว่าไปซื้อปะเนี่ยเมื่อกี้มันเงินมันหายไปห้าร้อยคุณผู้ชม อะไรก่อนน่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาเก็บปูปลามาขายก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเงินขาดอีกเออเอา ชีวิตรันทดเหลือเกินนะคะ เมื่อกี้พี่ว่าเงินมันพอแล้วนะแล้วมันเงินมันหายไปไหนห้าร้อยวะเออ เอ้ยไอปลากระเบนเนี่ยมันติดรอกหน่อยเด้ออาจจะไม่ติดนะคะเพราะว่า รอกมันเล็กไปนะคะเออไอที่ดักเนี่ยมันเล็กไปน้องอาจจะไม่ลงนะฮะ อามาเราไปขายกันก่อนแล้วกันคุณผู้ชมอยู่ดีๆเงินก็หายเฉยแล้วแล้วรอกก็ไม่มีนะคะ เนี่ยรอกมันก็ไม่มีอ่ะที่ดักมันไม่มีคุณผู้ชมแล้วมันหายไปไหนล่ะ เราอย่าเราอย่าไปเดินแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเผื่อมันไอ้นี่นะคะเอามาซื้อเลยแล้วกันปึ๊บนี่ค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะนี่เลยอันใหญ่เวอร์นะคะเอาวางไหนดีวางนี้ได้ปะวางไม่ได้คุณผู้ชมมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถวางได้นะคะกรงมันเล็กไปหรอหรือไงหรือว่าเราต้องขยายหรือไงก็ไม่รู้ วางนี้ได้ปะไม่ได้อีก เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมอันใหญ่เวอร์นะคะมาลุ้นกันว่าเรา จะได้ที่มันดีกว่านี้ไหม <laughs> ขอแบบราคาดีๆแล้วกันนะคะขอได้แบบของปูปลากุ้งแบบเลิศๆนะฮะ หูใส่ได้สูงสุดห้าตัวนะคะ พี่ไม่รู้ว่าตรงนี้เราต้องอัปเกรดไหมวะอ่ะเดี๋ยวดูก่อน มันต้องอัปเกรดไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ชายฝั่งนะอุ้ยดูดิปลาอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมดูดิเราสามารถเอารอกมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเอามาวางแถวนี้ได้ปะ ติดนะคะไม่รู้เดี๋ยวเราลองมาวางแล้วกันอันนี้เราสามารถขยายได้ไหมอ่ะ มันต้องไปอัปเกรดตรงไหนอ่ะเราต้องอัปเกรดไหมอ่ะไม่รู้โอ้นี่ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยกันเลยเชียวนะคะอ๋อ my god ไอ้โหลอันนี้นะคะพี่ได้ลองใส่แมงกะพรุนไปนะคะน้องก็เหมือนแบบ จะให้ตังเราอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันต้องรอหนึ่งชั่วโมงเลยมั้งนะคะอันนี้เจ็ดเหรียญต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะเราต้องใส่แบบเยอะๆเลยหูแมงกะพรุนอะไรวะเนี่ยอ๋อหมึกคาเคนคุณผู้ชมดูอยู่ดูดิเขาใส่ไว้เต็มเลยนะคะเนี่ยโอ้ดูดิเขาใส่ไว้เต็มเลยนะคะอ๋อ ถ้าเราเราจะเอากรงมาวางแถวนี้ได้ก็คือเราต้องซื้อกรงไปเรื่อยๆนะคะมันต้องกรงใหญ่เลยอ่ะคุณผู้ชมไอ้กรงนี้ดักได้สองตัวแล้วดักได้สองตัวแล้วคุณผู้ชมนะคะไอ้กรงนี้ดักได้สองตัวละโอเคไปเก็บไปนะครับนี่ อุ้ยดูนะ อยู่ดีๆเงินสี่พันสี่มาจากไหนก่อนเราเพิ่งซื้อกรงไปไม่ใช่หรอหรือว่าเราได้ปลาเลิศวะ อาจจะได้ปลาราคาแพงนะคะเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้รู้ด้วย โอ้เดี๋ยวก่อนนะเราซื้อรอกได้อีกอันหนึ่งเลยเนี่ยเขาเรียกกรงสิ <laughs> เรียกรอกอีกแล้วคุณผู้ชมอู้ได้แมงกะพรุนยักษ์ด้วยคุณผู้ชมแมงกะพรุนตัวใหญ่นะคะโอ้ my god ไหนดูซิอู้นี่ไงอ่านี่ไงแป๊บหนึ่งอ่านี่ไงเลิศค่ะนี่เลยตัวใหญ่มากคุณผู้ชม ไหนดูซิแมงกะพรุนตัวใหญ่นั้นได้ขายได้เท่าไหร่ก่อนเออไหนแมงกะพรุนวะเจ็ดสิบห้าเหรียญนะคะ ทำไมตัวมันอลังการจังวะ <laughs> นะคะตอนนี้มี สี่พันห้าร้อย ละมาซื้อเลยละกันนะจ๊ะเออซื้อเยอะๆค่ะกรงใหญ่นะคะต้องซื้อเยอะเลยอันนี้วางไม่ได้ละนะคะต้องวางแถวๆนี้พอนะคะเลิศค่ะเปิ๊บวางไปนะจ๊ะมันต้องกรงประมาณไหนเอ่ยถึงจะวางได้อีกกันเนี่ย เดี๋ยวกรงต่อไปโอ้อันนี้เท่าไหร่นะแสนห้าหรอกรงใหญ่มาก เป้าหมายต่อไปของพี่นะคะคือกรงสองหมื่นห้าละกันคุณผู้ชมค่อยๆไต่ไปนะคะค่อยๆไต่ไปคุณผู้ชมเออ เดี๋ยวมันก็เลิศเดี๋ยวมันก็ปังเองนะคะโอ้ดูดิเขาซื้อกรงมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมต่างจากพี่นะคะกรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ก็เยอะอยู่เด้อพูดไปเรื่อยนะคะเออกรงก็เยอะอยู่เด้อไม่น้อยหน้าใครนะคะเราอย่าดูถูกตัวเองนะคะอันนี้แหละแล้วเราจะเก็บตังค์ซื้อกรงที่มันเลิศนะคะอันนี้เต็มแล้วคุณผู้ชมกรงใหญ่นะคะโอ้ได้ได้หมึกสีทองด้วยนะคะเก็บให้หมดค่ะรวบตึงค่ะเขาเรียกว่ารวบตึงนะคะรวบตึงค่ะนี่ขายเลยละกันนะคะใจร้อนนะคะขายเลยละกันหูเดี๋ยวนะปลาอะไรนี่โอ้ my god ดูเพื่อนเราดิหูปลาตัวใหญ่มาก เพื่อนเราหูปลาโคตรตัวใหญ่เลยอะดูดิโอ้มันมีกรงแสนห้านะคะโอ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อนเรา teleport มานะคะเมื่อกี้ยังไม่เห็นเขาเลยนะคะโอ้โหเธอคือแรงบันดาลใจของฉันนะคะ หูดูดิปลาใหญ่มากเลยนะเนี่ย สุดยอดเพื่อน สุดยอดไปเลย นะคะเรามีกำลังใจในการสู้ละเฮ้ยเราได้หมึกอะไรอ่ะหมึกหลากสีนะคะ โอเคเก็บไปเราก็ยังกระจอกกระแจกอยู่เลยนะคะไม่เป็นไรเราก็สู้ต่อไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ใหญ่โตมโหฬารเองนะคะแต่เพื่อนเรานี่คือแบบสุดยอดจริงๆมีคนมาดูด้วยว่ะมีคนมาดูด้วยนะคะโอ้โหโหดเกินนะคะเพื่อนเราเขาน่าจะเล่นนานแล้วล่ะนะคะเราเพิ่งเล่นเนาะแล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองมากนะคะสู้ต่อไปทาเคชินี่เลยค่ะนี่มาน้ำตัวใหญ่ติดว่ะ มาน้ำตัวใหญ่ติดโอ้แมงกะพรุนยักษ์ติดด้วยเป็นยังไงเราก็ไม่ธรรมดานะคะเออติดเข้าไปลูกมาแม่ต้องการเงินนะลูกนะมาเข้ามาเข้าลอกมาเยอะๆเข้ากรงมาเยอะๆค่ะมาสิมานี่ไงไงกรงยักษ์คุณผู้ชมเท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่กันเลยเนี่ยโอ้ อะไรวะน่ากรงใหญ่กว่าไอ้น้องคนเมื่อกี้นะคะเนี่ยโอ้ my god โอ้ดูดิดูดิโอ้อลังการนะคะ ของเขาอลังการจริงๆคุณผู้ชมเออเราอย่าไปคุยกับเขาเลยนะคะ เขาของแท้เราของปลอมไม่ใช่ของปลอมดิเรายังไม่เท่าไหร่นะคะเออมันก็ดูถูก ตบหน้าตัวเองมึงจะดูถูกตัวเองทำไมวะเออนะคะขายก่อนเนาะขายก่อนเราได้รู้ว่าเราขายเรามีเงินเท่าไหร่นะฮะตอนนี้มีเงินอยู่พันสี่ละอ๋อกรงนี้หวานอยู่คุณผู้ชมกุ้งตัวใหญ่นะคะแล้วก็ได้หมึกสีทองด้วย นะคะหมึกหรือแมงกะพรุนวะน่าจะหมึกแหละนะฮะหมึกนะคะโอเคไปแมงกะพรุนติดอีกแล้วนะคะกุ้งล็อบสเตอร์เรียบร้อยเก็บมาให้หมดค่ะที่เราวางอะไรเนี่ย วางสเปะสปะ <laughs> แล้วดูของบ้านเพื่อนของเรานะคะวางเป็นระเบียบเรียบร้อย เฮ้ยทำไมของฉันวางได้อุบาทมากโอ้ดูดิเฮ้ยดูดิปลาแบบเลิศเต็มเลยอะ หูยเพื่อนสุดยอดเลยอะเพื่อนแบบโหเพื่อนขอปลาตัวหนึ่งดิเพื่อนขอปลาแบบเลิศๆขอตัวหนึ่งได้ปะเพื่อนขอปลาหนึ่งตัวได้ไหมอะ ได้ปะเพื่อนจ๋าเพื่อนขอปลาตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันให้กันได้ปะวะ มันให้กันได้ไหมอะไม่น่าจะได้หรอกคุณผู้ชมขอปลาแบบตัวหนึ่งได้ปะเพื่อนนะคะ เฮ้ยมันมีสองที่เลยเหรอของน้องมันมีสองที่เลยเหรอวะ หรือว่าของใครวะของไอ้น้องคนนั้นปะวะไม่รู้นะคะเอามาเก็บของเราก่อนดิคุณผู้ชม นะคะปล่อยเขาไปก่อนนะเราก็มาสู้กันต่อนะคะดูแลฟาร์มของเราให้ดีนะคะก่อนจะไป สารแหน่ <laughs> เรื่องคนอื่นนะคะเออไปค่ะเขาเรียกว่าเก็บแรงบันดาลใจนะคะขายของกันก่อนคุณผู้ชมปึ๊บอ่าอ่ามีเงินอยู่หกพันกว่าแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยมันเลิศนะคะ มันไม่ได้หาเงินยากขนาดนั้นคุณผู้ชมเพียงแค่เราจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นไปเรื่อยๆนะคะ มาไอ้กรงสองหมื่นห้านี่คือแค่เอื้อม บอกเลยว่ากรงสองหมื่นห้านี่แค่เอื้อมนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ บางทีเราก็ได้ตัวที่มันอู้แมงกะพรุนอะไรสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมสีเงินนะคะ ราคาดีปะเนี่ยไปดูก่อนคุณผู้ชมดูก่อนนะคะ อาจจะได้ราคาแบบเลิศๆเลยนะคะอ่าขายไปดูดิ อ่าโอ้เดี๋ยวนะเท่าไหร่วูสองร้อยนะคะ สองร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวเชียวถือว่าเยอะนะคะเนี่ยเออไป นี่เขามาซื้ออะไรกันวะ อ๋อมีการขอซื้อ เอ็น พี ซี ด้วยหรอซื้ออะไรล่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้ตัวอะไรวะเจ็ดร้อยกว่าบาทปะเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ว่าไม่ได้ดูนะคะคุณผู้ชมได้เจ็ดร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวเชียวนะคะ อีกแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็ได้นะคะกุ้งของล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เข้ากรงไปแล้ว สวยเลยล่ะนะคะ สวยเลยล่ะ กุ้งตัวใหญ่นะคะเฮ้ยดูดิปลาอะไรไม่รู้ว่าคุณผู้ชม ไม่ติดกรงเลยเหรอคะไม่แวะใส่กรงหน่อยเหรอ Hello please เข้ากรงหนูหน่อยค่ะพี่จ๋าเข้ากรงหน่อยไม่เข้าแล้วนะคะ น้องไปละ น้องไปแถวข้างบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชมน้องไม่เข้ากรงเรานะคะ โอ้ยกุ้งกุ้งตัวตัวใหญ่คุณผู้ชมเข้ากรงหน่อยลูกเออกรงว่างเนาะกรงว่างก็เข้าหน่อยนะคะ พักหย่อนใจไปไหนล่ะโอ้ยไปทำไมข้างบ้านล่ะไม่ไปละลูก ไม่ลงกรงนะคะโหอะไรวะโอเค ตรงนี้เก็บพี่เดี๋ยวก่อนนะ หมึกอะไรสีฟ้าล่ะได้หมึกสีฟ้านะคะน่าจะราคาดีอยู่คุณผู้ชม ถ้าสีแปลกๆอะถ้าสีแปลกๆได้ราคาดีคุณผู้ชมนะคะอ่ะเก็บไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนปูตัวใหญ่หรอ ลงหน่อยดิลูกโลเออแบบนั้นละ ทำดีนะคะเลิศ ทำดีเลยลูกอันนี้ไงโอ้นี่ไง ได้ทั้งหมึกสีน้ำเงินสีเงินนะคะสีเหล็กนะคะแล้วก็ได้กูหูปูตัวใหญ่มากคุณผู้ชม เลิศว่ะอะไรมันจะเลิศขนาดนี้คุณผู้ชมไปขายกันเลยแล้วกันนะคะไป ขายกันเลยแล้วกันปุ๊บนะคะมาดูกันซิอ่ะแมงกะพรุนได้ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะแล้วปูยักษ์มันอยู่ไหนวะหรือมันใหญ่แค่ตัววะ โอ้ไอหมึกนี่มันได้โอ้ขายไปค่ะโอ้มีเงินอยู่แปดพันกว่าแล้วคุณผู้ชมโหนี่ปลาเร็วเนี้ยโอ้ my god ปลาตัวใหญ่เวอร์นะคะโอ้โหดูดิปลาของเขานะคะน่าสงสารจริง เจ๊รวยขนาดนี้ไม่อัพไม่อัพเกรดโหลแก้วหน่อยเลยคะ <laughs> ปลามันล้นมาแล้วเนี่ยเจ๊โอ้โหตัวใหญ่มากนะคะมีปลาคาคงคาเคนด้วยนะคะอ๋อนี่ไงกรงใหญ่มากโอ้ my god ดูดิดูดิคุณผู้ชมปลาแล้วเนี่ยโหดิโคตรจะเลิศเลยนะคะรวยตายเลยเนี่ยเจ๊คนนี้นะคะรวยเลยนะเนี่ย เฮ้ยเคเคไอเคจะกัดฉัน <laughs> ไอเคไปแล้วไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยขอโทษนะคะเอ้ยมันอะไรอะไดโนเสาร์ปะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีคนเอาปลามาให้อ่ะเฮ้ยแล้วมันติดวะ เฮ้ยมีคนเอาปลามาให้หรือว่ามันติดเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเอาชิบหายแล้วไม่ไปเก็บวะเอาปลาหายเลยคุณผู้ชมเอา แล้วทำไมเราไม่เก็บล่ะเฮ้ยปลาหายไปไหนแล้ววะหรือมันบั๊กอ่ะ เฮ้ยมันเห็นไปได้ไงอ่ะเดี๋ยวไปดูที่เราไปขายดิเราไปขายดูคุณผู้ชม ยังอึ้งตะลึงอยู่คุณผู้ชมนะคะโอ้ยมันหายไปแล้วมันน่าจะบั๊กแหละนะคะ เออปลาตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้อ่ะโอ้ยเสียดายบอกคุณผู้ชมพี่ก็คิดว่าได้นะคะมันน่าจะบั๊กแหละนะฮะ หลอกให้เราดีใจเล่นนะคะเออเอาล่ะนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์กันด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี ที่สองแล้วกันนะคะนี่คือ อี พี ที่หนึ่งนะคะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ